เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรและทหารเรือของสถานีเรือระงูออกค้นหาและพบศพสองแม่ลูกแล้วหลังจากหายออกจากบ้านตั้งแต่ ยี่สิบ มิถุนายนเป็นต้นมาโดยพบร่างทั้งสองชีวิตช่วงสายวันนี้โดยศพแม่คือนางสาวสุดาหวันมารัตน์อายุ สามสิบสาม ปีสภาพศพลอยคว่ำหน้าบริเวณผิวน้ำหมู่ที่เจ็ดรอยต่อของหมู่ที่เก้าใต้สะพานคลองละงูจังหวัดสตูล ห่างออกไปอีกห้าร้อยเมตรทางโค้งริมคลองละงูพบศพเด็กหญิงสาวรีหนูแหลมอายุหกขวบซึ่งเป็นบุตรสาวจึงนำร่างทั้งสองส่งไปที่โรงพยาบาลละงูเพื่อทำการชันสูตร โดยชาวบ้านบอกว่าครอบครัวนี้มีอยู่กันสี่คนพ่อและแม่และลูกสองคนเป็นเด็กผู้ชายวัยสามขวบและลูกสาววัยหกขวบต่อมาทางสามีไม่สบายเข้าโรงพยาบาลและตรวจสอบพบว่าเป็นโรคร้าย ด้วยการที่ไร้ที่ปรึกษาให้คำแนะนำจึงเกิดความเครียดผู้เป็นแม่จึงตัดสินใจคิดสั้นมาแล้วครั้งหนึ่งโดยก่อนก่อเหตุผู้เป็นแม่จึงชวนลูกสาวมาผูกมือด้วยผ้าจากนั้นตัดสินใจกระโดดน้ำตายไปพร้อมกัน นิตยาแสงมณีรายงาน นายสุรเชษฐ์แก้วคำในอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเปิดเผยว่าทางอำเภอคลองใหญ่มีการประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจเอกชนและประชาชนในพื้นที่ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการบ้านสะอาดอำเภอคลองใหญ่สวยสะอาด โดยรณรงค์ทำความสะอาดในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่และสถานที่ต่างๆพร้อมกับนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการขับเคลื่อนโครงการและงานในอำเภอคลองใหญ่ โดยผ่านกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆทุกวันพุธตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปโดยมีการจัดกิจกรรมสวยสะอาดทำสะอาดตามชายหาดบ้านตาเหล็กหน้าโรงเรียนบ้านตาเหล็กจัดกิจกรรมเก็บขยะบริเวณชายหาดบ้านตาเหล็กกว่า สามร้อย คน โดยมีนักเรียนโรงเรียนบ้านตาเหล็กคณะครูอาจารย์ฝ่ายปกครองอบต.คลองใหญ่ผู้ใหญ่บ้านและจิตอาสาเข้าร่วมในกิจกรรม วิเชียรม่วงศรีรายงาน นายมานิตอินเมฆผอ.สำนักงานนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมโครงการทดแทนโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติแหลมฉบังในนิคมอุตสาหกรรมโดยการก่อสร้างในปัจจุบันมีความคืบหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วโดยในช่วงนี้กำลังทดสอบการเดินเครื่องซึ่งก็ไม่พบปัญหาและอุปสรรคใดๆเหลือเพียงการเก็บงานโดยรอบอีกเพียงเล็กน้อยโดยในส่วนของมาตรการการป้องกันและการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็อยู่ในภาวะปกติหลังจากนั้นได้นำคณะกรรมการและตัวแทนชุมชนรวมถึงภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าเยี่ยมชมพื้นที่โครงการทดแทนโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติแหลมฉบังเพื่อชมความสำเร็จ โดยเจ้าหน้าที่บางส่วนยังทำการเดินเครื่องเพื่อทดสอบและยังไม่พบปัญหาและอุปสรรคใดทางด้านนายสิทธิพันธ์อารยวันหัวหน้าส่วนการปฏิบัติงานกล่าวว่าทุกอย่างในโครงการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงโดยรอบๆเท่านั้นซึ่งก็ใกล้เสร็จสิ้นแล้วโดยภาพรวมก็พร้อมจะเดินเครื่องก่อนกำหนดเวลาตามสัญญา สมชายแก้วนุ่มรายงาน วันนี้ณที่ทำการชุมชนเคหะเชียงใหม่นายอัศนีบูรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่มอบหมายให้นายไทโรจนจินดารองนายกเทศมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการอบรมให้ความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดในผู้สูงอายุในชุมชนการเคหะเชียงใหม่ โดยมีนางสาวทวีพรนิตยานนท์แกนนำสุขภาพเคหะเป็นผู้กล่าวรายงานโดยมีชาวชุมชนในแขวงกาวิละเข้าร่วมในการอบรม มีนางสาวพิมนาราเขียวนันใจเป็นวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลแขวงกาวิละกลุ่มเชียงใหม่คุณธรรมเข้าร่วมงาน สำหรับโครงการอบรมให้ความรู้การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุในครั้งนี้เพื่อให้ผู้สูงอายุในชุมชนแขวงกาวิละมีความรู้ความเข้าใจในการดูแลสุขภาพนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันสร้างสุขภาพจิตที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจให้กับผู้สูงอายุในการใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขพร้อมกันนี้ให้ผู้สูงอายุได้พบปะคนในกลุ่มทำกิจกรรมเต้นรำเพื่อสุขภาพร่วมกันอย่างมีความสุข พงษ์ผินศักดิ์อัศวินรายงาน นางหอมอยู่ดีอายุหกสิบแปดปีผู้สูงอายุบ้านแม่ใสอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา รวมตัวการอนุรักษ์ทำเครื่องมือแซะหรือขนางเครื่องมือหาปลาแบบชาวเหนือโดยใช้ไม้ไผ่รวกนำมาแปรรูปจักสานขึ้นรูปแบบต่างๆเพื่อใช้หาปลาตามแหล่งน้ำลำคลองตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบัน โดยนับวันนับว่าจะหาดูได้ยากยิ่งเนื่องจากไม่มีคนรุ่นใหม่มาสืบสานอนุรักษ์ไว้ ซึ่งในปัจจุบันมีกลุ่มชาวบ้านผู้สูงอายุบ้านแม่สายได้ทำการอนุรักษ์ไว้ทั้งทำใช้และทำขายในราคาพิเศษเพียงชิ้นละห้าสิบบาทโดยมีผู้สั่งทำตลอดทั้งปีทำให้ผู้สูงอายุมีรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง สำหรับแซะหรือชนางแบบโบราณเป็นเครื่องมือที่ทำมาจากไม้ไผ่รวกนำมาสานให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีขนาดเล็กใหญ่แล้วแต่ความต้องการทำขึ้นรูปมีความยาวตั้งแต่แปดสิบเซนติเมตรกว้างหกสิบเซนติเมตร นำมาขึ้นรูปประกอบกับโครงไม้ไผ่ทำเป็นด้ามจับและขอบเพื่อความแข็งแรงเมื่อประกอบเสร็จแล้วจะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากลักษณะคล้ายกับพลั่วตักดินสานเป็นลายตะแกรงทีปากแบนกว้างมีด้ามสำหรับถือใช้จับปลาบริเวณริมฝั่งหรือตามพงหญ้าในลำห้วยคลองหนองบึงทุ่งนา การใช้แซะต้องถือด้ามด้วยมือข้างที่ถนัดส่วนอีกมือหนึ่งจับด้ามเชือกช่วยรั้งและดึงแซะขึ้นโดยแซะสามารถหาได้ทั้งปลาหรือจับกุ้งได้ทุกชนิด ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน